ครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ FC ที่รักครับ วันนี้พามาดูหน่วยงานหลังซีคอนสแควร์นะฮะหมู่บ้านแอรี่ ที่เอวีทำอยู่นะฮะ ก็มาตรวจงานไปด้วยในตัวเนาะนะฮะ วันนี้ ทางหน้างานสั่งยิงแผ่นแล้วนะฮะสำหรับตึก3ชั้นนะครับ เห็นตึกหน้าก็เป็นตึก3ชั้นนะครับ โนนชั้นบนเด็กกำลังทำงานอยู่นะฮะ ก็นะฮะที่ขึ้นลงรถไว้นะครับชั้นล่างเลยเริ่มจากชั้นล่างนะครับ ขึ้นลงรถไว้ก็ช่างไฟกำลังเทสไฟอยู่นะฮะ แนวนี้จะติดท่อประปานิดนึงต้องแก้ไขนะครับยังยิงไม่ได้ หลุดจากลงรถมาจะเป็นส่วนของระเบียงหน้า อันนี้ไม่มีปัญหานะฮะยิงได้นะฮะ เข้ามาในส่วนของโถงล่างครับ เห็นไฟติดเลยใช่ไหมครับนะฮะ ส่วนนี้ยิงได้แต่ต้องเว้นแนวไว้ให้หนึ่งแนวครับนะฮะ ธรรมดาตรงนี้จะมีแอร์สี่ทิศแอร์สี่ทางที่ปล่อยลงมานะฮะ
เบิ่งหลอดมันย่างไม่น่ามันอยู่ที่บ่ เป็นมันหลอด
แต่ติดเรื่องของปัญหาเนื้อที่ติดแอร์ไม่พอเนาะมีประมาณ30 เซนเอง ต้องติดท่ออีกนะฮะ ก็เลยย้ายตำแหน่งแอร์มาอยู่บริเวณนี้นะฮะเลยจะคานมาหน่อยนะครับ เพราะงั้นแนวนี้ก็จะติดในเรื่องของ
กลัวสายขาดในเลย
แอร์อยู่ต้องเดินท่อเนาะนะฮะ เขาก็จะปล่อยท่อน้ำทิ้งไปด้านหลังนู่นนะ
ขาดมันติดหลอดนี่นะ มันเคยเห็นอยู่ไฟ บ่ขาดมันติดตัวหนึง หมุนเอานั่นออกหมุนได้
อ๋อนี่เป็นเจ้าที่หรือเปล่า
หมุนเอาเอาอันนั้นออกแล้วเอาสาย
<laughs> เป็นสุนัขนะฮะอยู่ในไซต์งานนี้เข้ามา
มันมุกี้ตัวนั้นมาติด
ติดพันกับนะฮะทางช่างไฟ
สายตอนขาด
จะเป็นสุนัขซึ่งช่างไฟก็ไม่ได้เลี้ยงนะฮะตัวนี้นะ
ไป หมดติดบ่ได้ มุกี้ไปที่
นี่เป็นห้องน้ำล่างนะครับห้องน้ำล่าง
มุกี้ไป
นี่ก็น่าจะเป็นส่วนของห้องกาแฟนะฮะ กำลังเช็คไฟกันอยู่เพื่อที่ว่าจะติดแผ่นนะ
ที่ตอนใส่กันขี้บีบใส่กันด้วย
ขึ้นไปชั้นสองกันครับ
บีบโดนอ่ะ
มีฝ้าหุ้มใต้บันไดด้วยนะฮะ
บีบโดนบ่ติด แสดงไว้ตอนบ่ขาดบ่ขาดเป็นเพราะหยังไง
ถ่ายรูปหัวหน้าช่างไฟหน่อยครับเนี่ยนะครับ <laughs> ในช่างใหญ่กำลังเช็คไฟอยู่
บ่ครับบ่ติด
ก็จะมีฝ้าหุ้มใต้บันไดไปตลอดแนวเลยนะฮะ
เดี๋ยวได้ยาเดี๋ยวจะเดี๋ยวแป๊บเดียว
ขออนุญาตไปเลยครับ ก็นี่เป็นโถงชั้นสองนะครับ ส่วนของชั้นสองก็จะมีระเบียงนอกนะฮะ
มันจะมีพวกแล้ว วันนี้
ส่วนนี้จะเป็น
มีแต่
ห้องน้ำโถง
ถูกแล้ว
ของชั้นสองเนาะนะฮะ
ติดเรียนตัวนี้ตัวเดียว
ก็จะวกมาเป็นห้องนอน
ระยะมัน
สามนะฮะ
มีวิ่ง
ห้องนอนสองมานะ กำลังเช็คไฟกันอยู่นะ อีกด้านหนึ่งของโถงบนก็จะเป็นห้องนอนหนึ่งนะครับ
ดึงออกนี่ที่ไปกระตั้งกับเม่นเบิ่งเห็นบ่ ฮะ
มึงเบิ้งตัดเบิ้ง
อุ้ยโทษครับ
ตัดความยินเลย
นี่ห้องนอนหนึ่งนะฮะจะกว้างยาวหน่อย กว้างยาวหน่อย กำลังทำการเทสไฟอยู่นะเด็กขนแผ่นยิปซัมมาเตรียมยิงแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำใหญ่เลยนะห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำใหญ่หน้าถ่ายรูปนี่นะฮะ อันนี้ฝ่ายแรงใจของช่างกระเบื้องใช่ไหม <laughs> เหมารวมกันสองคนสามีภรรยานะฮะ ห้องน้ำหนึ่งใหญ่หน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราตามขึ้นไปดูชั้นสามกันครับนะฮะ
ไฟมาก
สารจะเป็นโถงบนนะ ค่อนข้างสูงหน่อยนะฮะ
บ่มีไฟดอกบ่แม่นดอก
สูงเลยตรงส่วนของหน้าบันได
ติดแล้ว
นี่เราต้องทำไม้พาด ก็จะรับราคาเดียวกันนะฮะงานแค่นี้ แค่บวกเล็กน้อยมันก็กระไรอยู่เนาะนะฮะ ก็สูงบนชั้นสามจะกว้างหน่อยเนาะนะฮะ เพราะรวมส่วนของเนื้อที่บันไดไปด้วย ตรงส่วนนี้ช่างไฟเทสแล้วฮะหลอดไฟไม่มีแล้วนะ เทสผ่านแล้วสามารถยิงแผ่นได้นะฮะ จากโถงบนซ้ายขวานะ อันนี้เป็นห้องนอน หนึ่งของชั้นสามนะครับ ติดแผ่นได้แล้วนะฮะ ก็ห้องน้ำในตัวครับห้องน้ำในตัว ก็เด็กก็มารอกันประมาณครึ่งวันกว่าจะได้ลงมือเนาะนะฮะระบบ ติดขัดนิดหน่อยสำหรับหลังแรกนะฮะ นี่ก็เป็นส่วนของระเบียงหน้านะครับ เป็นระเบียงข้างชั้น3นะไม่ใช่ระเบียงหน้านะ ครับไปดูกันต่อครับ
บ่ได้ร่วมแน่นอนกูว่า แต่ว่าไฟมันมาอยู่ไฟบ่พอ
ส่วนนี้จะเป็น ห้องน้ำโถงบนนะฮะ ชั้น3อันนี้ห้องนอนนะฮะห้องนอน2ติดแผ่นเรียบร้อยแล้วครับนะฮะ เหลือแต่งานฉาบละ อันนี้ก็ห้องนอน3ครับจนเสร็จละ เหลือเก็บเศษอีกนิดเดียว
ติดแล้วเนาะสายมัน โมแมนไอ้ขั้วตัวนี้นี่สายมันติดกันไฟมันจากข้างล่าง แสดงว่าไฟตัวนี้บ่พอแรงมากบ่พอ ต่อกันหรือว่าจังได บ่พอ นี่ติดเห็นบ่ ติด แต่ว่าติดย้อนหยังย้อนไฟตัวนี้